มาที่เรื่องของยังคงอยู่กับวันครูนะครับ 16 มกราคมครับละครหลายเรื่องก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับครูนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
เรื่องล่าสุดของค่ายเป่าจินจงนะครับเพลิงฉิมพลีซึ่งตอนนี้ก็เปิดกล้องถ่ายทำกันไปแล้วนะครับนางเอกของเรื่องคือเบลล่าราณีนะครับรับบทเป็นเนื้อนางเนี่ยก็มีใจรักที่จะเป็นครูไปสอนเด็กๆตามชนบทนะครับซึ่งเบลล่าเองก็บอกว่าได้
ค่ะ
นำนะครับบุคลิกท่าทาง character แล้วก็นิสัยนะครับของคุณครูมัธยมของเธอนะครับมาแสดงบทบาทในเรื่องนี้ด้วย
เริ่มเปิดกล้องถ่ายทำกันแล้วสำหรับละครเรื่องเพลิงฉิมพลี ละครพีเรียดโรแมนติกดราม่าผลงานล่าสุดของค่ายเป่าจินจง โดยเรื่องนี้ได้พระเอกอ้ำอธิชาติมาประกบกับสาวเบลล่าราณี ซึ่งในเรื่องนี้จะได้เห็นสาวเบลล่าในลุคที่เปลี่ยนไป กับบทของเนื้อนาง สาวชาวบ้านลูกครึ่งไทยฝรั่งที่เติบโตในหมู่บ้านปางไม้ แต่รักการศึกษาจึงนำความรู้ที่มีมาสอนหนังสือให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน ฉากนี้ผู้กำกับอตู่นพพลยกกองไปปักหลักถ่ายทำกันที่ปางช้างไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี สร้างอาคารเรียนขึ้นมาใหม่ริมแม่น้ำแควให้สาวเบลล่าสวมบทบาทเป็นครูชาวดอยสอนหนังสือเด็กๆ ซึ่งสาวเบลล่าบอกว่าเธอได้จำ character ของครูในดวงใจสมัยมัธยม มาใช้ในละครด้วยครับ
ก็มีนะคะ มีครูตอนมัธยมที่จะแบบสอนภาษาอังกฤษใจดีใจดีเลย เนี่ยนางก็จะเป็น feel แบบเออใจดี
ส่วนครูด้านการแสดงสาวเบลล่าบอกว่าได้ครูเงาะรสสุคนเป็นผู้สั่งสอนวิชาให้ ซึ่งในโอกาสวันครูนี้ก็ขอฝากขอบพระคุณคุณครูเงาะผ่านไมค์โต๊ะข่าวบันเทิงมาด้วยครับ
ก็เป็นครูเงาะรสสุคนค่ะ เป็นครูสอนการแสดงคนแรกเลย ตั้งแต่เข้ามาในวงการค่ะ
เทคนิคของครูเงาะที่ใช้สอนกับลูกศิษย์
ก็คือต้องมีความมั่นใจ ต้องห้ามคิดก่อน action is reaction ก็คือไปรับเอาหน้าฉากว่าแบบ ไม่เล่นคนเดียวแต่ว่ารับกับคู่เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ได้ใช้จริงไหมในละคร
ได้ใช้ค่ะก็คือคอยเตือนตัวเองเสมออะไรอย่างเงี้ยคอยแบบพยายามทบทวนสิ่งที่ครูสอนค่ะ ขอบคุณครูเงาะมากๆนะคะ ถ้าไม่มีครูเงาะวันนั้นก็คงไม่มีหนูในวันนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ขอให้ครูเงาะสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
ธนภูมิเท้านอกรายงาน
ถ้าครูเงาะได้ดูคงปลื้มนะคะ
ครับ อืม
ไปดูบรรยากาศ fitting ละครสายลับสามมิติของค่ายชลพีเมื่อวานนี้นะคะ พี่ป๋อณัฐวุฒิค่ะก็มาประกบ